ปุ้น ข้าวปุ้นหมายถึงขนมจีน ข้าวสุนัต ข้าวสุนัตหมายถึงเข้าพิธีขลิบหนังหุ้ม ปลายอวัยวะเพศชาย ตามข้อกำหนดในศาสนาอิสลาม เครื่องถม เครื่องถมหมายถึงเรียกภาชนะหรือเครื่องประดับ ที่ทำโดยใช้ผงยาถมผสมน้ำประสานทองถมลงบนลวดลายที่แกะสลัก บนภาชนะหรือเครื่องประดับนั้น แล้วขัดผิวให้เป็นเงางาม งานเมาลิด งานเมาลิดหมายถึงงานฉลองคล้ายวันประสูติพระศาสดาของศาสนาอิสลาม งานหัตถกรรมหมายถึงงานช่างที่ทำด้วยมือ โดยถือประโยชน์การใช้สอยเป็นหลัก เจตนารมณ์ เจตนารมณ์หมายถึง ความมุ่งหมาย ซอ ซอหมายถึงชื่อเครื่องดนตรีอีกพวกหนึ่งสำหรับสี ในพวกเครื่องสายหรือมโหรี มีคันชักสีให้ดังมีหลายชนิดเช่น ซออู้ ซอด้วง ใช้ลักษณะนามว่าคัน ซึ่งหมายถึงเครื่องดนตรีพื้นเมืองของไทยภาคเหนือ รูปร่างคล้ายกระจับปี่ ตัวเป็นโพรงรูปกลมแบน เจาะรูระบายอากาศตรงกลาง มีคันต่อจากตัวซึงขึ้นไปยาวประมาณ 60 เซนติเมตร มีสาย 4 สาย เทศกาลกินเจ เทศกาลกินเจหมายถึงงานประเพณีถือศีล โดยกินอาหารจำพวกผักล้วนไม่มีเนื้อสัตว์ บักฮง บักฮงหมายถึงมะละกอ ภาษาถิ่นอีสานเรียกบักฮง บั้งไฟ บั้งไฟคือดอกไม้ไฟขนาดใหญ่ชนิดหนึ่ง มีหางยาว บุญผะเหวดหมายถึงประเพณีฟังเทศน์ของภาคอีสาน ซึ่งมีความศรัทธาและมีความเชื่อว่าหากใครได้ฟังเทศน์เรื่อง เวสสันดรชาดกจบภายในหนึ่งวันถือว่าได้บุญกุศลมาก ลิเกป่า ลิเกป่าหมายถึงการเล่นของ จังหวัดภาคใต้คือ จังหวัดตรังกระบี่พังงา คล้ายละคร และลิเกของภาคกลาง ภาษาที่ใช้เช่น ขึ้นต้นคำว่าบัง เช่นบังจะไปไหน วันศาสตร์ หมายถึงเทศกาลทำบุญในวันสิ้นเดือน10โดยนำพืชพันธุ์ธัญญาหารแรกเก็บเกี่ยวมาปรุงเป็นข้าวทิพย์ และข้าวมธุปายาสถวายพระสงฆ์ วันฮารีรายโยวันฮารีรายโยหมายถึงวันฉลองสิ้นสุดการถือศีลอด วิจิตร วิจิตรหมายถึงงามประณีต สล้อ สล้อหมายถึงเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของภาคเหนือ สามเหลี่ยมทองคำ สามเหลี่ยมทองคำหมายถึงชื่อเรียกสถานที่ที่เป็นเขต ดินแดนติดต่อกันระหว่างสามประเทศ คือพม่าไทยลาว ตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงราย ศิละ ศิละหมายถึง ศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวอย่างหนึ่งของคนไทยมุสลิม เป็นการต่อสู้ด้วยมือเปล่าเน้นลีลาการเคลื่อนไหวที่สง่างาม เสวนา เสวนาหมายถึงการสนทนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน อลังการ อลังการหมายถึงความ งามด้วยเครื่องประดับตกแต่ง อารยธรรม อารยธรรมหมายถึงความเจริญด้วยขนบธรรมเนียมอันดีงาม ปณิธาน ปณิธานหมายถึง การตั้งความปรารถนา